Pinche Master Boy. Illegal poeta. Chia.
Ella quiere más, yo le doy más. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' allá. Ella quiere que la haga sudar. Ella quiere, voy a darle, pa' que sienta el, y de nuevo el.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องเติ้ลเกม X2 Channel นะครับผม ก็สำหรับวันนี้มีเกม Bus Simulator นะครับผมมาเล่นนะครับผมเกม เอ้ยไม่ใช่ Bus Simulator ไอ้เหี้ย Bus Indo นะครับผม Bus Indonesia Bus Simulator Indonesia นะครับผม พูดผิดนะครับพูดผิดนะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับผม เล่นเกม Cat เยอะเกินไปนะครับผมเลยติดคำว่า Simulator โอ้โห ก็ เปิดตัวครับเปิดตัวนะครับผมรถทัวร์นะครับผมรถบัสนั่นแหละนะครับผม รถบัสอะไรวะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้เท่าไหร่นะครับผม มันเป็นรถบัสอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เป็นรถบัสนั่นแหละนะครับผมรถบัสไฟ เป็นรถบัสแต่งสวยๆนะครับผมรถบัสแต่งไฟ เป็นไฟแบบว่าไฟวิ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นไฟวิ่งนะครับผม นี่นะครับผมเป็นไฟวิ่งแบบว่าเหมือนชีวิตจริงเลยนะครับผมถือว่าคนทำมอด คนที่ทำมอดนี่ มีฝีมือมากๆเลยนะครับผม มีฝีมือในการทำมอดมากๆเฮ้ยเดี๋ยวฟ้าลงหัวนะครับผมเราก็จะเดินทางเลยนะครับผมวันนี้ก็ สมมุติเอานะครับผมสมมุติว่าเรามีคนขึ้นรถทัวร์มีคนขึ้นรถเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มีคนขึ้นรถแล้วเราจะไปส่งอีกบขส.1นะครับท่านผู้ชม เราจะไปส่งอีกบขส.1นะครับผมซึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำนะครับผมไม่รู้ว่าแม่น้ำอะไรเหมือนกันนะครับผมก็ ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับผม ก็เดินทางกันเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปครับผมเดินทาง ฝนก็ตกนะครับผมฝนตก โอ้โหฟ้าลงโคตรแรงเลย เดินทางนะครับผมเดินทางถ้าภาพมันกระตุกก็ต้องขอโทษด้วยขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ภาพมันจะกระตุกแน่นอนนะครับผม เกิดจากอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปนะครับเดินทางนะครับผมเราจะต้องขึ้นเรือแล้วก็ข้าม แม่น้ำนะครับผมโอเค ฝนไม่ตกแล้วนะครับผม เล่นแบบชีวิตจริงนะครับผมเล่นแบบชีวิตจริง เล่นแบบชีวิตจริงเลยนะครับผม ไปนะครับเดินทางนะครับผมข้ามแม่น้ำเราจะต้องขึ้นโป๊ะนะครับผมขึ้นโป๊ะหรือขึ้นเรือนั่นแหละ ขึ้นเรือข้ามนะครับผม ก็เดินทางเลยนะครับผม ถ้าผมขับไม่สมจริงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไม่มีประสบการณ์ในการขับรถเลยเฮ้ยผมว่าแล้วผมว่าแล้ว ใจเย็นใจเย็นโอ้ต่ำเกิน เมื่อกี้รถขูดกับเรือเลย โอเคนะผมแล้วก็รอมัน remap มานะครับผม มันจะให้เรา ขึ้นโป๊เรือแล้วก็ นี่นะครับผมเป็นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะ ไปตามเส้นทางที่มันบอกนะครับผมไปอีกบขส1นะครับผม โอเคครับผม ก็ออกมาแล้วนะครับผม เนี่ย รถเรามันหล่อเกินนะผู้ชม โคตรหล่อเลย โอ้หล่อเกินแล้วก็เดินทางเลยนะครับผม ไปครับผม เขาวิ่งกันทางไหนผมก็ยังไม่รู้เลย ทางนี้นะครับผม เป็นเกมอินโดนะครับ ไม่ใช่เกมประเทศไทย มันก็เลยจะถนนมันก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับผมในการ ใช้เส้นทางนะ ค่อยไปนะครับผม โอ้ทำไมขี่ช้าจังลูกพี่ ตีไฟใส่เลย ไปไปไป ไปนะผม แซงแม่งเลย sorry นะครับผม โอ้ เกิน ไปถอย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  เราสมมุติว่ามีคนอยู่ในรถเราอยู่นะครับ มีคนอยู่ในรถเราอยู่ ประมาณไม่รู้เต็มรถเลยนะครับผม สมมุติเอานะ ผมไม่อยากวิ่งคนนะ เพราะว่ามันจะมีโฆษณามาแล้วก็ อะไรอะไรอะไร มันจะมีโฆษณามาแล้วก็ อะไรล่ะ มันจะกระตุกนะครับผม กระตุกโคตรๆเลย ก็เลยจะเล่นแบบนี้นะครับผม ไปครับผมเดินทางนะครับผม มันก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่หรอกแบบเฮ้ยถึงแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยถึงง่ายเกิน ถึงง่ายเกินนั่นนี่ เกินไป เฮ้ยเราวิ่งซ้ายเราวิ่งทางผิดเราวิ่งทางผิดขออภัยนะครับผม เฮ้ยเรา ทำไมมันใกล้จังท่านผู้ชม ถึงแล้ว เฮ้ยใกล้เกิน ยังไม่จบเลยนะผมยังเพิ่งจะ4 นาทีถึงแล้ว ก็ส่งคนลงเลยนะครับผมส่งคนลงเลยสมมุตินะครับ สมมุติว่าเราส่งคนลงเลยนะ โอเคครับผม ระยะทาง 46 กิโล นะครับผม 46 กิโล ก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับผม ก็รอมัน remap มานะครับผมมันจะให้เราทำยังไงต่อ โอเค มันอยู่หน้านี้นะครับผม ผมก็จะเล่นอีกนะครับผม ประมาณ 10 นาที ทีนี้เราจะวิ่งสายไหนดี นี้มานี้นะครับผม โอเค go go นะครับผม go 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 แปลว่าไปนะครับผม ไปไปไปเลย มานะครับผม รอมัน remap มา ก็ ในเวลารอ remap ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับท่านผู้ชม แล้วผู้ติดตามเท่าไหร่ถึงจะ400ว่าประมาณ 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 8-9 คนนี่แหละนะครับผม ประมาณ8-9 คนนี่แหละมั้ง ข้างในมันจะมืดนะครับท่านผู้ชมโอ้โคตรกระตุกเลย ภาพมันกระตุกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมมันจะบีบแกทำไมเนี่ยอ๋อ ภาพมันกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม หวังว่าท่านผู้ชมน่าจะดูได้นะครับ ให้เราไปทางไหนนี่เอาไปก่อนไปก่อน โอเคมอไซค์หยุดเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับผมโอ้ภาพโคตรสวยท่านผู้ชม ที่จริงถ้าผมปรับภาพให้มันสุดนี่มันจะเป็น พวกภูผาพวกอะไรนี่แหละนะครับผมมันจะสวยนะครับอันนี้ผมปรับภาพให้มันเป็น ภาพต่ำนะผมจะได้ไม่แหลกแต่มันก็ยังกระตุกเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ ผมเพิ่งจะเคยเห็นเฮ้ยวัดโคตรสวยเลย สมมติว่านี้เป็นวัดนะครับท่านผู้ชมโอ้สวยสวย สวยสวยได้การเลย โอ้กระตุกกระตุกนะครับผม เครื่องก็ร้อนด้วยนะท่านผู้ชม มันกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เบรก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 เขาจะเลี้ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งตีไฟใส่เลย นี่เนี่ยมีแต่ด้วยนะครับผม อันนี้มันก็จะเป็นถนนชนบทนะท่านผู้ชม ก็จะไปส่งอีกทวีปหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ทวีปนะครับผมเป็นจังหวัดนั่นแหละ ผมไม่อยากผมไปตามเส้นสีฟ้านะที่จริงมันก็เมื่อกี้มันก็ลัดได้นะครับผม ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันเลี้ยวไม่ได้ โอ้โหโคตรสวยเลยท่านผู้ชม ไฟเหี้ยโคตรเยอะโคตรสวยเลย ผมก็เคยเล่นมาแล้วแหละแต่ว่ามัน ตอนนั้นคือภาพมันไม่กระตุกนะท่านผู้ชม ตอนเกมยังไม่อัปเดตแล้วก็ อะไรอีก เดี๋ยวผมจะหารถมาเล่นแบบนี้แหละนะผมก็จะไปโหลดใน YouTube เขามาแล้วก็ให้เครดิตเขานะครับผม ก็ นั่นแหละนะผมก็เขาก็ทำมอดมาดีมากๆเลยนะผม มันสมจริงโคตรๆเลย โอ้ทะเลเหี้ยโคตรสวย เอ้ยอย่า โอ้มีรถซาเล้งด้วย ซาเล้งขายลูกชิ้นเหรอ จอดซื้อลูกชิ้นแป๊บหนึ่งเลยดีไหมไม่หิวแล้วนะครับผมเรากินข้าวมาแล้ว เหมือนเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ข้างทะเลนะท่านผู้ชม ทางนั้นก็จะเป็นหาดทรายแล้วก็เป็นทะเลนะครับผม โอ้เลี้ยวก็ไม่ตีไฟเลี้ยวแน่ท่านเลย ไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะแวะ หาที่แวะอันนี้อยู่ ยังไงเจอลานจอดแล้ว แวะเที่ยวนะผมแวะถ่ายรูป ตีไฟเลี้ยวแล้วก็โอ้เบรกเรียบร้อย โอ้ ขออภัยในการไม่สมจริงนะครับท่านผู้ชม มานะครับผม มันก็จะสะบัดหน่อยๆนะครับผม แล้วก็กระตุกแม่งโคตรๆเลย เบรก ถอยอีก ถอยอีก เบรก แล้วก็เดินหน้านะครับผม แล้วก็ลงรถเลยนะครับผม จะได้ถ่าย จอดถ่ายรูป จอดถ่ายอะไรนี่แหละนะครับผม โอ้ ทะเลแม่งโคตรงาม ไปไม่ได้แล้วนะครับผม นี่รถเราโคตรสวยเลย ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็เล่นแบบชีวิตจริงนะท่านผู้ชม ส่งนักท่องเที่ยวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ